สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้ได้เมนูกินกับข้าวสวยนะคะแกงคั่วเห็ดเผาะ ใส่ผักอีเลิศเนาะค่ะใส่ใบชะพูหอมๆ เห็ดเผาะ กินกับอันนี้ข่าลวก ลูกโดด แล้วก็ น้ำพริกไข่ปู อยากกิน เอาลงเลย น้ำพริกไข่ปูแบบเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง แล้วก็ขอโรยสตอ กินกับสตอเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า กินน้ำพริกก่อนเด้อมื้อนี้ แบบ เมนูแบบคิดอยากเนาะกินกับข้าวเจ้า แซ่บๆ ข่าอ่อน แช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อ อยากดำ ลูกโดด แซ่บๆจ้ะ แกงคั่วใส่กะทิ หอมๆมันๆ เฮ็ดออกหวานน้อยนึงเลยค่ะพี่น้องแซ่บ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง <coughs> แซ่บคัก บ่ได้กินโดนจ้ะ เมนูแบบเนี้ย ส่วนมากก็สิตำเนาะจ้ะ มากิน ตำซอยจุ๊ โดนๆ กินเทื่อหนึ่ง แซ่บ แกงคั่วอันนั้นก็แซ่บเนาะ หอยขม เคยเฮ็ดในช่องอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามเนาะ ลองไปเปิดเบิ่งเด้อค่ะ แกงคั่วหอยขม แซ่บคือกัน แต่ว่าหมวยหั้นหาหอยบ่ได้ <laughs> เห็ดเผาะนี่ก็คือ เห็ดเผาะกระป๋องเด้อค่ะ ซื้อมา คันสิแกงใส่หน่อไม้ ใส่น้ำยานาง ก็กินดูแหล้วเนาะจ้ะ เปลี่ยนเมนูนำ ลูกโดด แกมใส่พร้อม แซ่บ สุดๆ สะตอ เม็ดใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บ เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ แกงคั่วเห็ดเผาะ ลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ปกติว่าสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ ใส่น้ำยานาง น้ำข้นๆ แต่ว่ากินดูแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นแกงคั่วเนาะจ้ะ ใส่ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลู แล้วก็ผักขา แกงใส่กะทิหอมๆ แซ่บค่ะ เฮ็ดออกหวานจักหน่อยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยเบิดจานบักใหญ่หนึ่งค่ะ จานอยู่ข้างหลัง แกล้มลูกโดดเนาะค่ะ กินกับน้ำพริกไข่ปู แซ่บคักจ้ะพี่น้องมื้อนี้ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูแซ่บๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ